ผมเฮียป่องนะฮะ ก็ ในปีนี้ผมจะไปเปิดร้านลาบที่ญี่ปุ่นครับ พร้อมกับแบกโปรเจกต์ที่สำคัญ ไปกับคุณพ่อครับ แล้วก็ เพื่อนๆในหมู่บ้าน เราดูแลผัก ให้ผักดูแลคุณ สโลแกนเรา
หยุดเถอะอานนท์ หยุดเถอะหยุดตอนนี้ก็ยังทัน
ดีไซน์ของเขาก็คือไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลยครับ
อืม
พี่ศักดิ์เขียนบท inspire มาจากตัวผมเองเลย
ค่ะ
คือสมัยที่แบบเราเรียนด้วยกันแกก็จะสังเกตว่ามันบอกว่าหน้าเหี้ยแต่มีหลักการอะไรเงี้ยว่าบทเนี้ยจะคิดถึงแค่มึงคนเดียวเลยนะแล้วตอนที่มันโทรมาง้อเรามันก็บอกว่า
ได้ อืม
กูเขียนบทนี้มาเพื่อมึงเลยนะ <laughs> มึงจะไม่เล่นจริงๆเหรออะไรเงี้ย
อืม เออเออตอนเออทำทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่นิดนึง
ครับ อยู่แถวชลบุรีนิคมอุตสาหกรรมครับ
อืม
บางทีชีวิตจริงเราอาจจะเป็นคนที่ติดตลกหน่อยชอบทำอะไรแปลกๆเป็นเพี้ยนมั่งบาง moment มันก็เป็นเหมือนแต่เฮียป่องเนี่ยจะเป็นเฟสที่จริงจังอย่างเดียวหมดเลย
เออเขาจะเป็นคนพูดอะไรซีเรียสนะเออซีเรียส
ใช่ใช่ครับซีเรียสแต่จริงๆมันก็แปลกดีครับความเก่งของพี่ศักดิ์คือสามารถทำให้ตัวซีเรียสนี้เป็นตัวที่ผ่อนคลายได้
อืม
สักยมุนีไม่ชอบสิ่งนี้ จัง
ปัจจักยมุนี
เอ้ยไอ้พวกบาปนาหันหน้าเข้าหาศาสนา เพื่อสิบรรเทาทุกข์เจ้าของ
เรารู้สึกยังไงเพราะว่าเป็นพระที่กินมาม่า
ที่จริงน่าจะเป็นสมมุติสงฆ์นะเขาเรียกกันนะ
เออเออ
แต่ไม่ใช่สงฆ์จริง
แล้วเออมันเหมือนแบบป่องไม่ได้อยากบวชจริง
ๆจะเชื่อมมาจากภาคสองที่พ่อเอาโฉนดที่ดินมาให้เยียบหนึ่งที่พ่อพูดว่า ยายอยากให้เองไปบวช
ๆอืม
มันมันก็จะเชื่อมนั่นแหละครับ ล้มเหลวในภาค สองจุดสอง มาเขาก็กลับมาทำตามคำพูดที่พ่อเคยพูดไว้ภาคแรก
เออกลับมาบวชให
ครับ ครับ
้
แต่ว่ายายเราอยากให้มึงบวชให้เราก่อน บวชแล้ว มึงสิไปเฮ็ดหยังมึงก็จังค่อยไปเฮ็ดถ้ามึงบ่มีกูมึงสิเฮ็ดหยังสำเร็จได้
แต่เซเว่นมึงเด้ มึงสิบ่เปิดหรอบ่
กูมีไอเดียที่ดีกว่านี้ว่ะ
มึงสิเฮ็ดหยัง
กูจะเปิดสโตผัก
เงิน
ถ้าอยู่ในใจก็น่าจะเป็นช่วงที่สโตผักล้มเหลวครับ
อืม
อ่าซีนซีนนั้นน่าจะเป็นซีนที่แบบใช้พลังงานเยอะสุดครับนอนร้องไห้ในสโตผักแต่ร้องไห้เยอะไม่ได้เดี๋ยวตาบวมก็ต้องถ่ายซีนต่อไปประทับใจตรงที่ผู้กำกับตัดออกหมดเลยครับ
อืม แต่มันมีอยู่นะฉากที่ร้องไห้แล้วพ่อเดินไง
ใช่นิดเดียวเลยครับ
เออ
น้ำตาไหลคาดเอาหยุดก่อนแล้ว <laughs> โอเคมันมันไม่ใช่ประทับใจตรงที่มัน on air แล้วมันประทับใจตรงที่เวลาถ่ายอ่ะแบบ เราใช้เวลาถ่ายโคตรนานคุณเอาออกแค่นี้นะ
ไม่ถึงห้านาทีด้วยนะ
อะไรก็ใช่ไม่ถึงห้านาทีแล้วอะไรที่มันเป็นซีนที่เป็นดราม่ามันใช้พลังงานเยอะมากถูกต้องครับคือมันมันเหนื่อยครับ
ไม่ถึงห้านาทีที่แบบ เออได้ยินมาจากอาจารย์อาจารย์บอกว่านักแสดงไทยบ้านทุกคนน่ะแม่งเทพหมดเลยไม่ต้องอ่านบท
ฮะ ฮะ ครับจริงครับ
จริงไหม
จริงครับคืออ่านแล้วแบบบทไม่เข้าปากผมจะใช้คำนี้แทนนะแต่แบบสุดท้ายในภาพรวมของมันมันสามารถเล่าเรื่องสิ่งที่ผู้กำกับต้องการ
เออ
ได้ก็จะเหมือนเหมือนกันหมดครับสินเสมอกันอะไรเงี้ยพอไว้ใส่กระจุยกระจายจริงๆเป็นเรื่องที่ผู้กำกับน่าจะเครียดประมาณนึงครับเพราะเพราะว่าหนึ่งในหนึ่งซีนเขากำหนดว่าสมมติว่าเคยได้ยินไหมครับว่าสัปเหร่อความยาวจริงๆสี่ชั่วโมงนั่นแหละครับมันมาจากนักแสดง improvise เนี่ยครับ เล่นด้นสดกันยาวแล้วมันจะตัดออกมันก็เสียดายเส้นเส้นเรื่องจริงๆเนี่ยมันแค่แบบชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ก็ถือว่าอิ่มละแต่นอกนั้นคือด้นสดกัน
เออ อื
แล้วก็มันก็เกินเวลาแล้วแบบแล้วปรากฏว่าเกิดความลังเลกับตัวเองก็จะตัดออกดีไหมว่าอันนี้มันก็ฮาอันนี้ก็เล่นก็ฮาอะไรก็ชอบไงก็ปล่อยให้ไหลผ่านมันจะไปคิดหนักตอนที่ตัวเองตัด
ม อืม
เอา กะกูเห็นในหนังผีฝรั่ง ผีฝรั่งมันย่านไม้กางเขนกับกระเทียมไหม ครับ อ๋อ
คนถ่ายเอาให้อย่างกระเทียม แต่สัปเหร่อซีนนั้นเนี่ยก็คือประทับใจซีนหนึ่งตรงที่แบบพวกเราแบบเล่นสดกันโดยที่ไม่อ่านบทกันเลยคือที่เห็นในโรงคือนักแสดงด้นสดเกือบทั้งหมดเลย
ว่าแต่
ที่เรียวๆอันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวแล้วมีการหันไปหัวเราะกันเองอะไรก็ คือน่าจะเป็นครั้งแรกที่มันแบบ มันทำให้ผมกั้นขำไม่ได้จริงๆเอากระเทียมมาพอเข้าใจแต่เอาไวน์มาด้วยทำไม
ต้อง
<laughs> ลั่นเลย
การดำเนินชีวิตของเฮียป๋องที่ที่แม้มันจะเกิดกับหนังแต่เราพยายามเฮ็ดให้มัน มันเหมือนชีวิตจริงจริงเขากำลังกำลังเกิดขึ้นอยู่อีหลีคือจั่ง
ดีกว่าอะไรเงี้ย
ก่อนก่อนหน้านั้นผมคิดอย่างนี้ครับคิดว่าแบบเราออกมาเพื่อมาช่วยเพื่อนมันก็เลยว่าค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากในการจะลางานแต่ละครั้งอะจริงๆแล้วผมก็ตั้งเป้าตัวเองตลอดว่าเราคงจะไม่ได้
อ่าแล้วเลย
ทำงานที่เป็นงานประจำอย่างนี้ตลอด
อืม
ขึ้นรถไปทำงานแล้วเรามองจากมุมหน้าต่างลงมาแล้วเห็น ลุงแก่ๆคนนึงวิ่งจ็อกกิ้ง <laughs> แล้วผมก็นั่งบนเบาะรถแล้วก็หันไปมองเขาแล้วรู้สึกว่าอิจฉาชีวิตเขาเนาะ เขามีเวลาในการแบบใช้ชีวิตตัวเองออกกำลังกายมั่ง ที่มันไม่มีไม่มีเวลาใช้ชีวิตตัวเองเลยครับแต่ออกไปสามเดือนแรกก็ อยู่ที่เดิมดีกว่า <laughs> ต้องต้องใช้คำว่า สิ่งที่พวกพี่ๆเขาพาเรามาทำเนี่ยก็คือเริ่มจากศูนย์โดย ไม่มีเงินกันเลย
อืม
มีเมื่อก่อนก็มีแม่ที่แบบทำงานประจำแล้วส่งเงินให้แม่เดือนละห้าพันทุกเดือนเนี่ยครับ
อืม อืม
จากที่ออกมาก็กลายเป็นแบบไม่เคยส่งให้แกทีเนี้ยในความรู้สึกผิดของลูกอะที่แบบ เคยส่งให้ทุกเดือนกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ส่งเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะไม่ขอมีมันมันมีโมเมนต์หนึ่งที่ผมจำได้แม่นเลยอยู่กันสามคนกับผู้กำกับกับ ผู้กำกับหัวหน้าทีมอาร์ตทุกวันนี้มันเป็นสิงโตเต้าสิงอยู่แก๊งเซียนหรั่งอะวันนั้นทั้งวันเราไม่มีเงินทั้งสามคนที่จะกินข้าว ต้องไปไล่เขี่ยหาตามเสื้อผ้าว่ามีเศษเหรียญเหลือเท่าไหร่อะไรปรากฏว่าพี่ศักดิ์สุรศักดิ์ป้องสอนผู้กำกับมีเงินอยู่ยี่สิบบาท
อืม
ก็เลย เอาเอาเงินนั้นอะไปซื้อมาม่าเพราะว่ามันน่าจะเป็นเมนูเดียวที่จะประทังชีวิตให้รอดตาย
กินได้คันหมด
ใช่สามคนได้ แล้วบังเอิญมาม่าก็เสือกขึ้นราคาช่วงนั้น <laughs> จากใช่จำได้แม่นเลย เอาเงินบาทหนึ่งนั้นไปหยอดถังน้ำน้ำดื่มครับได้หนึ่งขวดก็จะมีข้างหลังจะเป็นหนองน้ำจะมีต้นผักบุ้งเล็กๆเกิดเราก็ปีนกำแพงไปเก็บแล้วบ้านข้างๆเป็นบ้านนักศึกษาที่อยู่เรียงๆกันเราก็ทำเป็นตะโกนดังๆว่าวันนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศกินผัดผักบุ้งเว้ยแบบจริงๆไม่ใช่อะไรไม่มีตังค์ไปซื้อผักบุ้ง เพื่อที่จะมาประทังชีวิตเอนักศึกษาจีนข้างบ้านเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเป็นหลอกเอาข้าวสวยเข้ามากิน ช่วงนั้นแทบจะใช้ว่ามิจฉาชีพครับ
<laughs>
เราเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าไอการกินข้าวต้มกับวิญญาณหมูนี่คือความลำบากนะคนเรามันกินเพื่ออยู่อยู่แล้วมันมันจบแค่นี้ครับ
เออแล้วพอถ่ายจบ
ประสบความสำเร็จครับได้ค่าจ้างครั้งแรกอุทานออกมาเลยครับว่า โอ้นี่รายได้ทั้งปี สามหมื่นบาทของการรอคอยทั้งปีเลยครับ อยู่อยู่ที่เดิมดีแล้ว <laughs> ไม่ต้องออกมาเนี่ย
เราเคยรู้สึกแบบ มีงอนมีน้อยใจบ้างไหมเพราะคนอื่นเขาดูเป็นที่รู้จัก
ก็ก็ไม่ครับแต่ถ้ามองถึงเราก็ประมาณหนึ่งครับถ้าอยู่ในสังคมอยู่กับเพื่อนหรือว่าจะไปอีเวนต์ด้วยกันก็จะเป็นประมาณหนึ่งเหมือนกันที่แบบคนรู้จักก็ก็เลยไม่ได้มองว่า
อืม อืม
เขาจะจริงๆมันไม่แปลกครับที่แบบตัวละครตัวหลักๆเขาจะเป็น
ที่รู้จักอ่าเออ
ฉากที่รู้จักเราก็ตัวหลักตัวหนึ่งแล้วก็ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเอง drop กว่าคนอื่นเลยแฟนคลับยัง ตอบรับดีมันมันมันน่าจะเป็นตัวละครตัวเดียวที่แบบ ถูกปูปูไว้ยาวนานครับน่าจะถึงเวลาเขาได้แหละความคาดหวังอาจจะแบบ ผมเคยพูดกับ เพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับบางคนด้วยซ้ำไปว่า
อืม
ภาคสามน่าจะเป็นภาคสุดท้ายที่ผมจะเล่น
อืม
แต่จริงๆโปรเจกต์นี้มันมีตั้งแต่ ไทบ้านสองละ
อืม
อะไรเงี้ยครับแต่พอมาจุดเนี้ยเขาก็เปลี่ยนมุมมองใหม่เป็นมองว่า จริงๆไก่ เค เอฟ ซี เป็นแบรนด์ของต่างชาติ แต่เขาสามารถเข้ามาทำการตลาดได้แล้วทำไมอาหารไทยอีสานนะมันจะไม่สามารถทำการตลาดระดับโลกได้ ต้องไปดูในหนังว่า เฮียป๋องมันจะสร้างอะไรขึ้นมาผลิตมันมันเป็นความ
เออ
contrast ด้วยครับ
อืม
จะเกิดมันมันเป็นการตั้งคำถามแบบง่ายๆว่า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ จะรอดอยากเอาปลาร้าข้ามบนไปบนเครื่องบินเนี่ยมันมันก็จะ contrast ในตัวมันอยู่แล้ว
อื
ปลาร้ากับเครื่องบินมันก็
ม ความประสบความสำเร็จของสัปเหร่ออะมันสำเร็จซะจนแบบคนคาดหวังอะอะ
ครับผมไม่กดดันครับเอาเอาตรงๆเลยไม่ได้ไม่ได้กดดันอะไรเลยรู้รู้สึกสนุกมากกว่ากดดันครับ
อืม อืมค่ะ
ผมรู้ว่า ทุกคนทำเพราะว่ามันมีความสุขตรงนั้นครับส่วน ถ้ากดดันเราอาจจะคิดถึงผลลัพธ์มันมากเกินไปครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเราอยู่กับตรงนี้แล้วเราสนุกก็พอละ น่าจะยังพูด <laughs> เราต้องรอดูเลยครับ
ต้องรอดูเนาะต้องรอดูซึ้งไหมอะจะมีซึ้งเออเออ
ใช่ใช่ครับต้องรอ ครับแต่แต่โครงเรื่องมันถูกวางหลักๆว่าเฮียป๋องจะไปเปิดร้านลาบที่ญี่ปุ่นครับ
อืมอืมสำเร็จไม่สำเร็จเดี๋ยวคอยดูกันก่อนเออแล้วการทำงานยาก
ครับคอยดูกันครับ บางทีอาจจะรวยระดับโลกเลยก็ได้อะไรเงี้ยจริงๆเราโตจากการที่ไม่มีอะไรอยู่แล้วถ้าจุดหนึ่งถ้ามันต้องเสียไปทั้งหมดไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ครับเป็นเป็นการเตรียมตัวไป
อ๋อ
scout โลไปดู location ต่างๆครับ
เห็นเงาพวกเราในโต๊ะไหม
เห็นสิครับ หลบนะตรงนี้
สาย produce
จริงๆจริงๆ produce เนี่ยผมน่าจะหยุดหยุดเลยครับ
อืม
หยุดแบบวางมือคือเคยโพสต์ในโซเชียลแล้วว่าจะไม่รับงานโปรดิวเซอร์เพลงอีกต่อไป
อืม
ใน แล้วก็ ส่วนเรื่องกำกับเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแบบเรายังจะมีแรงทำอีกหรือเปล่าเพราะว่ามันอะไรที่เป็นพวกนี้มันค่อนข้างจะใช้พลังงานสูงเหมือนกันครับก็ยังเหมือนงานเลี้ยงปิดกองเนี่ยก็ช่วงนั้นก็หายป่วยใหม่ๆต้องเตก็มาหามาคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างพี่ผอมขึ้นเยอะ
อืม อืม
หายป่วยหรือยังอะไรกันเราก็
อืม
ก็ก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ายังมีแรงเหลือยังแบบ
อืม
มีกำลังมี passion อยู่ก็
อืม
ก็อยาก
ก็จะทำ
ใช่
พอเว้ยโอ้ย เออ
มึงเป็นไรนะ
กูเป็นศูนย์ กูเป็นศูนย์ศูนย์กูศูนย์ไอ้มึง
เคยทำงานจนแบบ ไม่รู้ว่าลูกตัวเองเดินได้
โอ้โห
<laughs> ไม่ไม่เจอ
ไม่เจอเลย
ไม่จะไม่เจอลูกจนแบบลูกเดินได้แล้วไม่ได้รู้เองด้วยเป็นลูกน้องที่แบบเป็นผู้ช่วยตากล้องกันแล้วเอาวิดีโอมาดูว่าเนี่ยลูกพี่เดินเอาลูกพี่เดินได้แล้วเหรอลูกตัวเองเดินได้ยังไม่รู้เรื่องเลย
อ
คือมันทำงานหนักขนาดนั้นช่วงที่ปล่อยแรกๆมันปล่อยที่แอปพลิเคชัน
ื ม
Bugaboo ก่อนที่จะลงช่องครับรู้สึกว่าจะเป็น
ค่ะ
ซีรีส์ที่ยอดคนดูเยอะที่สุด
เออ
ณตอนตอนนั้นนะครับ
เออเออ
เป็นขึ้นอันดับหนึ่งแล้วยัง มันก็มีอีกหลายเรื่องหลายมุมมองที่ผมจะแต่แบบบางทีแบบ
อยากจะเล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
จะเล่าอาทิเช่นเรื่องเซ็กของเด็กอีสานเนี่ย on air ได้หรือเปล่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เราสนใจนะครับในมุมมองผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่ทันละ
อืม
อาจจะไม่ได้โตทันในเรื่องของพวกนี้ว่า ลูกหลานของเรามันในเรื่องพวกนี้มันถึงขั้นไหนกันแล้วอะไรที่ชุดแรกที่เราทำไปแล้วผมรู้สึกว่าผมยัง ยังเล่าไม่หมด
อืมยังอยากทำต่อ
หลาย ใช่หลายเรื่องที่มันโดนเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่ามันลงทางช่องทีวีอย่างเงี้ย
อืมอืมยังอยากทำต่อไปอยู่ไม่ใช่ไม่อยากทำเออ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ก็บวกกับนั่นแหละ <laughs> ช่วงช่วงที่ป่วยมาก็หมดแรง
เป็นนักแสดงมันทำให้เราสบายใจมากกว่าการเป็นคนดัง
น่าใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
เออ
ปีเตอร์อะไรที่เล่น The Hunger ครับ
อ่า
จริงๆนั่นนั่นคือนักแสดงพี่เมทธิวเงี้ยครับ ที่แบบผมชอบการแสดงเขามากแต่แบบเวลาเขาเล่นหนังหรือหน้าเขาอยู่ในโปสเตอร์หนังเนี่ยหนังจะจะโคตรจะน่าดูเลยครับ ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะไป
อยากเป็นอย่างนั้นครับ เราอาจจะไม่ต้องมีอิทธิพลไม่ต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดังขนาดนั้นครับแต่เพียงแค่ว่าเราเป็นนักแสดงที่แบบมีหน้าเราในโปสเตอร์หนังแล้วหนังน่าดูก็พอที่ผ่านมาเคยลองมาหมดแล้ว
อืม อืม
เหลือเรื่องเดียวก็ไปแสดงหนังเรื่องอื่นที่มันเป็น production ที่แบบฝั่งกรุงเทพที่มันจริงจังแล้วมี character ที่มันน่าสนใจเราก็ยิ่งบทแปลกๆเลย ท้าทายดีโรคจิตอย่างเงี้ยกระเทยเงี้ย
ได้หมดได้หมด
ได้หมดสนุกครับ
สนุกไปเรื่อย
ยัง ยังสนุกอยู่เพราะว่าเป็นงานที่น่าจะใช้พลังงานน้อยสุดแล้วคือมันมันก็จะใช้แค่ช่วงหน้าเซตกับก่อนเข้านิดหนึ่ง
ๆเออ
มันไม่เหมือนกับการกำกับที่มันต้องมานั่งทำการบ้านแล้วก็เสร็จต้องไปฟังสกอร์ผ่านไม่ผ่านคือมันมัน process หลายแล้วผมเคยชอบงานกำกับมากกว่าแสดง
เออ
เพราะว่าเราช่วงนั้นเรายังมีแรงยังมีไฟในการทำมันอยู่ครับแต่พอมาตกมาสามปีหลังเนี่ยแบบกลายเป็นไม่มีก็ได้
อ่า
<laughs> ไม่มีก็ได้
อืม
ถ้ามีถ้ามีแรงมากพอหรือมี passion มากพอก็คงกลับไปทำอีก
เออเออ
เข้าบริษัทแทบจะไม่ได้เข้าเลยครับที่ก็อยู่กับลูกอย่างเดียวเลย
เออ เออ
มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวครับถ่ายสัปเหร่อเสร็จผมไปอ่าเป็นผู้จัดผู้บริหารอยู่ค่ายแปดแสนเป็นค่ายเพลง
อ่า
แปดแสนสตูดิโอนะฮะเป็นไปอยู่พักหนึ่งอยู่เจ็ดแปดเดือนเนี่ย
ค่ะ อ่า อ่าเป็นยังไงบ้าง
เรารู้สึกว่านั่นแหละครับมันมันรู้สึกว่าตัวเองก็อยู่ในถ้ายังอยู่ตรงนี้ก็เป็นพนักงานกินเงินเดือนไม่ต่างจากที่เราออกที่เราออกมาแค่เงินเดือนมันสูงขึ้นเท่านั้น
ค่ะ
ก็เลยถอดออกมาเลย
อ่า
เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่ามันมันเหมือนว่าถ้าเกิดไม่อยากทำเราเรากลายเป็นไม่มีความสุขจากสิ่งที่เราทำไปแล้ว
เหมือนเป็นช่วงกลับมาค้นหาตัวเองอีกครั้ง
อยากจะชวนเธอไปที่ทุ่งนาตื่นแล้วไปเลยนะที่รักอย่าลืมนะตะกร้ากับเสียมน้อยไว้ขุดไว้แทงบางหน่อนั้นมันอาจจะเกิดอยู่ลึกเฮ้ย <laughs> อ่ะงัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัดงัดกระแทก